ตาเอทำอะไรกันอยู่ครับลูกๆโอ้โอ้สั่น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  โอ้สั่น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 ตัวนี้สั่นดึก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 เลย อ๋อปลาแบบอุ้ยตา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 ยลูกเอ้ยทำไมอยู่กันอย่างนี้ล่ะลูก โอ้หนาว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 โอเคโอเค สวัสดีครับพวกเราขอต้อนรับสู่ช่อง hiend วันนี้เราจะไปช่วยน้องหมาจรจัด 6 ชีวิต เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮะเป็นหน้าร้อนแต่ว่าฝนตกได้ไงก็ไม่รู้ ก็เป็นห่วงความเป็นอยู่ของเขาว่าเขาแบบว่าจะเป็นไข้เป็นหวัดหรือเปล่า นี่น้ำแทบท่วมน้ำเอ่อนอง แล้วก็เป็นละอองฝนอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินทางไปหาน้องๆกัน ผมไม่รู้ว่าน้องๆจะอยู่ให้ผมแบบว่าพามานี่หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำการหาบ้านให้น้องอยู่แล้วนะครับ มีคนติดต่อมาเยอะมากกำลังสแกนบ้านให้น้องอยู่ แล้วอย่างหนึ่งที่ไปดูกันก่อนหน้านี้ก็คือน้องอ่ะเขาออกมาแล้วเขาไม่ได้กินนมแม่แล้ว ผมให้ทางร้านอาหารบ้านผมอ่ะให้อาหารแม่เนี่ยไม่น่าห่วงลูกแล้วนะครับ เป็นหมาจรจัดเต็มตัวแล้วอ่ะนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เดินไปไม่รู้ว่าไปถึงอาจจะอยู่ครบ6ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงตอนนี้ ไหน ตัวนี้เป็นพ่อชื่อด่างนะครับ แล้วก็ไอ้แดงเนี่ยเป็นแม่ แล้วคราวนี้เนี่ยมันได้กันมันก็เลยมีไอ้ตัวดำๆนี้ขึ้นมา พอโตมาอีกนะครับผมมันก็อะไรยังไงกันไม่รู้ featuring กันไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนได้ลูกมาอีกห้องหนึ่งพี่ก็โดนกัดนะเว้ย เอาจริงมันห่วงพี่นะเว้ยเอาดูไม่เชื่อ อยู่ในเนี้ยพี่ก็จะเพิ่งเดินมาโดนกัดเด้ ไหน มาดูซิว่าอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นโพรงที่เขาอาศัยอยู่กันนะครับใน EP ก่อนนะฮะ เอาย้ายไปแล้วเหรอ อ๋อได้ครับตาเอ๋ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตาเอ๋ทำอะไรกันอยู่ครับลูกๆ ไหนดูสิ โอ้ยตัวสั่นกึกกึกเลย โอ้โอ้ยสั่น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  โอ้ยสั่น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 โอ้เดี๋ยวป้าพาไปอาบน้ำลูกไป โอ้หนาวหนาวหนาวโอ้โอเค
เฮ้ยหกตัวครบ
7 ตัวว่ะพี่
อ้าวเหรอ
ตอนแรกเราคิดว่ามี6ตัวไม่มี 7ตัว1
ใช่
2 3 4ข้างในอีกนี่ครับ5 6 7อุ้ยตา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 ยลูกเอ้ยทำไมอยู่กันอย่างนี้ล่ะลูก
สามตัว
โอ้หนาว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 โอเคโอเคเอาขึ้นรถให้หมดเลยลูกไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปอาบน้ำกันไปกินข้าวกันไปอยู่อุ่นๆเนาะลูกตัวนี้สั่นดึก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 เลย อ๋อป้าพาไปป้าพาไปป้าไปลูกป้า มันจะมีบ้านใหม่ดีๆรอพวกหนูอยู่ชีวิตพวกหนูจะเปลี่ยนไปลูกหลังจากที่อดมื้อกินมื้ออยู่กับสกปรกเนาะ
ใช
ทุกอย่างจะดีขึ้นทุกคนจะรักหนูเกิดในที่ดินของครอบครัวเราก็ต้องดูแลกันไปนะลูกนะโอ้ตายแล้วมี7ตัว
่ โอ้
เยอะมากเดี๋ยวเราก็จะพาเขากลับไปอาบน้ำแล้วก็หาอะไรให้เขากินแล้วก็หกไฟเขาหน่อย
เออ
ค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องอยู่ดีๆหน่อยใช่ไหมพี่หนวด
ใช่
พี่หนวด
ใช่ あー、セックスやりたいな。
อย่าไว้ใจคนมีหนวดนะลูกโตมาชอบแย่งความรักครับอยู่สตูดิโอเผลอไม่ได้ชอบอุ้มฟ่านๆไป
เอาก็ฟ่านๆรักแล้ว
คนมีหนวดไว้ใจไม่ได้ หยุด
หยุด แดง
ไม่เอานะซอยลูกมึงได้นี่ ไม่ ไปลูกไป สั่นดุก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 เลย เตรียมอะไรอยู่ครับคุณเมย์
เตรียมอาบน้ำให้น้องหมา
เตรียมน้ำให้น้องหมามีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมกัน
มีผ้าขนหนู มีแชมพู
อ๋อ แล้วก็มีแชมพูด้วยนะครับ
ใช่สำหรับเด็กอ่อนนะ
แล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ปลอกคอน้องหมา
โอ้โห
แต่ว่ามีแค่6อันอะตอนแรกนึกว่ามี6ตัวแต่มันโผล่มา7ตัว
โอเคเดี๋ยวเราจะทำการอาบน้ำน้องก่อนน้องเริ่มตัวสั่นกันแล้วนะครับมา อุณหภูมิน้ำ 78.5 ฟาเรนไฮต์เดือดกำลังดี
โอ้โหร้อนไป
มานะเอามาลูกอาบน้ำก่อนแป๊บนึง
เปียง
อาบน้ำปอมเปียมไม่มีหนาวไม่มีสะอื้นไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น เอ้ยมาลูกถือไป
นิ่งจังลูก
เอ้ยฝาแฝดป่ะนี่ฮึ ว่าไงนะ B1 เราคิดเหมือนกันนะ B2 เราโชคดีจังเลยที่มาเจอที่นี่นะเดี๋ยวเราจะได้กินข้าวด้วยเขาบอกว่าวันนี้มีเมนูสุดพิเศษด้วยนะเป็นเนื้อหมาจรจัด ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ จะกินน้อง
เอาทำไมอ่ะ
สงสารน้องดูหน้าน้องเบลเบลอย่างนี้
อันนี้เป็นประสบการณ์แรกของผมนะที่แบบว่าอาบน้ำหมาจรจัดปกติเราเลี้ยงหมาแต่ละตัวขนฟูๆทั้งนั้นโดยเฉพาะไอ้กังฟูโอ้โห
ครั้งแรก
อาบน้ำวันหนึ่ง8 ชั่วโมงเพิ่งเสร็จนะกว่าจะเป่าขนเขานะครับอันนี้ก็น่าจะง่ายมากๆเลยอ่ะเพราะว่าขนเขาสั้นยุจูเลย
เออดูดิอาบง่ายมากดู
ใช่ใช่ใช่อาบง่ายมาก
โอ้ยอุ้งเท้าน่ารักจังเลยลูก
เร็วรีบอาบน้ำมัน
อ๋อ
ดึกๆแล้วอะไรนะลูกลุงเท้าแม่มันบอก แม่ที่จะรีบอาบ
โอ้ยดูตูดสิ
ยัง
ไม่ได้
ยังดูตัวอยู่
งงง โอ้
สั่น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 
ยังไม่เลิกนะมันบอกกูโตเมื่อไหร่กูสวบมึงแท้
ไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่ามันน่ารักไง
เอาไหนน่ารักเห็นอย่างกูเป็นกองก่อยแล้ว มีกองก่อยหูจักบอโอ้ยชีวิตเรารอดแล้วทุกวันเดี๋ยวมันก็ดีเองนะเพื่อนเอ้ย เออรู้แล้วรู้แล้วมึงก็เหมือนกันนะดูแลตัวเองนะได้บ้านไปก็ขอให้ได้เจ้านายดีๆ อันนี้ตัวนี้เป็นลูกวัวนะครับเลี้ยงได้ข้างบ้านตัวขาวดำเลยตอนนี้ก็สวยเพื่อนๆคนไหนสนใจตัวไหนเล็งไว้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อแล้วก็แคปรูปมาให้ผมทางเพจอู๋จุนHI-END ได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนัดวันรับลูกหมาอีกทีนึงนะครับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดแบบว่าหมา7ชีวิตอ่ะให้ผมขับไปส่งคงไม่ไหวนะครับเพื่อนๆก็ต้องขับมารับที่ขอนแก่นเห็นใจกันด้วย
อืม
ประโยชน์ของหมาพันธุ์ไทยนะเอาไว้เฝ้าบ้านได้
ใช่
คือเขารักเจ้าของแล้วก็ IQ สูงก็อยากให้ทุกคนนะฮะลองมองมาหมาพันธุ์ไทยของเรานี่แหละเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะถามว่าผมอ่ะทำไมไม่รับเลี้ยงเองเพราะว่ามันเยอะแล้วนะเพื่อนๆอนาคตต้องมีแฟนกังฟูกับลูกกังฟูอีกอ่ะคิดภาพดู
ใช่ ไม่ไหว
ใช่มันไม่ไหวเดี๋ยวเราขยายพื้นที่เราจะแบบมีอยู่แล้วแหละหมาพันธุ์ไทยมาสัก 2-3 ตัวเอาไว้แบบว่าคุมพื้นที่เวลาโจรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดมีโจรเข้ามาตัวเดียวที่แบบว่าช่วยเราได้คืออาฟงแต่มันตัวเล็กมันสู้ใครไม่ได้หรอก
ใช่ กังฟูไง
โอ้ย มันรักโจรในนั่นน่ะ โจรมัน
ไอ้โจรอุ้ม
โจรเข้ามาแบ่งกังฟูด้วยนะท่านรวยเร็ว แม่งกังฟูอ่ะ
มีลูกเป็นหมาของแท้เลย
เฮ้ย น่ารัก ตอนแรกว่าจะให้กินข้าวก่อนหลังจากอาบน้ำเสร็จหลับกันหมดแล้วครับหลับหมดเลยตอนนี้นี่หลับแล้วโอ้ยหลับหลับหลับ โอ้ยตื่น
ตื่นแล้ว
มานอนลูกนอนนอน
ตื่นอีกแล้ว
ทำไมหนูหน้าแก่จังมาปกตินี่
ใช่
มึงโกงอายุหรือเปล่า
ใช่มัน
ชีวิตน้อยๆเกิดมากลายเป็นหมาจรจัดผมอะไม่เคยรับรู้นะไอ้ความรู้สึกนี้ที่แบบมาเลี้ยงหมาจรจัดไม่เคยเลยคือเห็นหมาจรจัดก็แค่รู้สึกว่าอ๋อบางตัวมันผอมน่าสงสารอะไรเงี้ยแต่พอเขามาเกิดพื้นที่ครอบครัวเราอะนะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราแบบจะปล่อยเขาอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไงครับเพื่อนๆนะ
สารน้อง
มันกลายเป็นว่าผูกพันแบบงงๆอยู่ดีๆก็ได้หมามา7ตัวที่ต้องดูแลรู้ไหมเนี่ยอนาคตโตมาพวกหนูจะต้องเจอกับอะไรกันบ้างกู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 ไม่ดูละกูฝันอยู่ฝันดีอยู่กูกูกูเล่นอยู่เล่นอยู่กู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 เนี่ยวิ่งเล่นกับเพื่อนอยู่เลยในฝันน่ะโอ้ยสนุกเลยสนุกเลยหลับกันหมดแล้ว เรียบร้อย
อุ้ยน่ารัก
ลุกไม่ได้เลย
ลุกไม่ได้ด้วย
ลุกไม่ได้ละใช่ทำไงดีอะฮะ
<laughs> นอนตรงนี้แหละ
คือตอนนี้มัน6 โมงเย็นแล้วเอากินข้าวหน่อยไหม
ได้ ลองไหม
กินไหมกินไหมเอาลูกมาอันนี้เป็นอาหารสูตรลูกสุนัขนะครับกินได้ตั้งแต่อายุ1 ปีถึง3 ปีกินไหม
กิน
อ๋อกินอยู่
อุ้ยกิน
โอ
เงียบ้เงียบเงียบเงียบ
ยหิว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 
กิน
อ่ะงำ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 ไอตัวนี้ก็กินตัวนี้ก็กินแล้ว
อร่อย
เออ
ไม่ดูกินนะกินไม่เป็น
เลียขอบชาม
กินไม่เป็นอ่ะกินลูกกินกินเอ้ยคนละถ้วยเลยเอาหนูป๊าป๊าให้กินข้าวหนูมาหลับอย่างนี้ไม่ได้นะโอ้
เออ
ฉันจะนอน
หนูง่วงโอเคงั้นเธอมานอนตรงนี้ก่อนส่วนเพื่อนเนี่ยบางตัวอาจจะต้องตื่นมากินข้าวหรือเปล่างำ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 โอ้กินง่ายจริงๆงำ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 
เลี้ยงง่ายนะเนี่ย
เอ้ยเลี้ยงง่ายกันแต่ละตัว What โอ้ความ
มองเพื่อนด้วยนะ
เนี่ยกินไปกินไปลูกเอ้ยอันนี้กินแล้วกินแล้วอุ้ยป๊าป๊าเลยภูมิใจดีใจยังไงทำไมเราต้องดีใจมันกินข้าว คือถามว่ามันผอมไหมมันไม่ผอมนะครับแต่มีความ
เออ
อืม
รู้สึกว่าเวลามันกินข้าวแล้วมีความสุขรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะปลอดภัยจริงๆโรคจิต
ใช่ มันจะอิ่ม
มากินข้าวเอ้เรานะมากินข้าวกับเพื่อนๆหน่อยกินด้วยกันเนี่ยรักกันกินข้าวหม้อเดียวกันโอ้ยเก่งเก่งเก่งอุ้ยกินหมดแล้ว1 2 3 4ตัวนี้กินไปแล้วมันหยุดกิน
เออ
อ๋อกินครบทุกตัวแล้วครับ
มันอร่อย
มันอร่อยโอเคกินไป พวกหนูเนี่ยถือว่าเป็นหมามีเจ้าของแล้วคือไม่ใช่หมาจรจัดอีกต่อไปใครที่เรียกหมาจรจัด ก็เรียกต่อไปนะครับ น้ำเงินนะลูกเนาะ ป้าเนี่ยครับ อ่ะ
อุ้ยน่ารัก
พี่เก่งสีทอง เป็นโดเรมอนเลยอ่ะ
อยู่ที่นี่ก็มีพ่อเลย นี่ยังกินไม่อิ่มอีกแล้วเราอ่ะฮะอดอยากมาจากไหนเอาตั้งแต่เกิดครับพ่อ ไปหนึ่งตัวต่อไปหนูจะมีเจ้าของนะครับ
โอ้ย
นี่ตัวหนึ่งนี่เรียบร้อยนอนได้ลูกนอนได้อะอย่างน้อยให้เขารู้ว่ามีเจ้าของแล้วนะอย่าเอา
หน้าเหมือนกันเดะเลย
ใช่
ไปมั่วอย่าหยิบไปมั่วดูแลด้วยนะครับเอาเลี้ยงดูสิลูกว่ามันน่ารักขนาดไหนนอนกันลูกเดี๋ยวคืนนี้ป๊าป๊าจะกกไฟให้อุ่นๆนอนกันที่นี่แหละทั้ง7ชีวิตนี้ถือว่าตอนนี้เป็นหมาของผมถ้าไม่มีใครรับไปเลี้ยงผมก็จะเลี้ยงเอง ถ้าไม่มีใครรับไปเลี้ยงนะแต่ผมคิดว่าคนที่ดูช่องเราอยู่อ่ะมีแต่คนที่รักหมา
อืม ใช่
อาจจะไม่เหลืออาจจะออกเร็วมากนะครับให้ดู7ตัวอีกทีแบบใกล้ๆน้องตัวนี้สีสวยมากมีมาร์คลายวัวตัวนี้ก็3สีนะครับหมาไทย3สีเลยตัวนี้นี่น่าจะหลังอานกันเนี่ยตัวเนี้ย
เออ เออ
น่าจะหลังอานสวยเลยเนี่ยตอนโต
อืม อันนี้ดำปิดปีเลย
นะครับ นี่ดำปิดปีล็อกไวเลอร์ในค่าหมาไทย
อ่า
นะครับ
หมาหน้าย่น
ตอนนี้หมาหน้าย่นหน้าแก่หน่อยอยู่กับป๊าป๊าไปยาวๆแล้วกันจนกว่าจะมีบ้านก็จะพาเขาไปวิ่งเล่นกับคุณแม่เขาที่ร้านอาหารบ้านผมแล้วก็หน้าบ้านอาม่าแล้วก็จะกลับมาที่สตูดิโอนะคะมาพักผ่อนอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าเขาจะโตแล้วก็มีบ้านอยู่โอเคครับเพื่อนๆครับทุกคนชอบคลิปนี้แล้วก็อยากให้เราอัปเดตชีวิตของน้องหมาทั้ง7กับสโนอูนะครับยังไงก็คอมเมนต์กันมากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็กำลังใจให้กับลูกๆของเราทุกตัวแล้วกดติดตามด้วยนะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ลูกๆทั้ง7ตัวสบายแล้วอยู่ในมือผม
อืม ใช่โชคดีแล้วนะ
ไปนะ ไปแล้วสบายแล้วลูก สำหรับน้องๆ คนไหนที่ดูช่อง hiend ทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ